โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในโปรเจกต์ดาบพิฆาตอสูรกันต่อ สำหรับวันนี้เราจะมาฟัง 32 เกร็ดความรู้เกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรกัน แต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเนื้อหาอาจจะมีการ spoil ถ้าหากว่าไม่พร้อมก็ปิดคลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากว่าพร้อมก็ไปรับฟังกันเลยดีกว่า เรื่องแรกนะฮะนั่นก็คือทักษะกายภาพของพวกลูกหลานเนี่ยยังคงดีอยู่นะ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานประมาณ100 ปีแล้วเนี่ยแต่ทักษะทางด้านกายภาพลูกหลานของพวกทันจิโร่เนี่ยจะมีศักยภาพร่างกายที่เหนือคนธรรมดา สามารถที่จะวิ่งได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีการเคลื่อนที่ที่คล่องแคล่วว่องไวในการปีนป่ายนะฮะ อย่างลูกหลานของเทนเงนเนี่ยก็เป็นระดับนักกีฬาเหรียญทองยิมนาสติกเลยทีเดียว ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องที่2นะฮะภารกิจที่อาซากุสะเนี่ยจริงๆแล้วอสูรที่เจอเนี่ยจะต้องไม่ใช่มูซันนะฮะยืนยันโดยอาจารย์เคใน guidebook หน้าที่ 85 ภารกิจนั้นน่ะไม่ได้ตรวจเจอมูซันแต่อย่างใด มันเป็นความบังเอิญล้วนๆเลยนะฮะที่มูซันน่ะอยู่แถวนั้น ถ้าวันนั้นเนี่ยมูซันไม่ได้ไปที่อาซากุสะนะฮะคนที่ทันจิโร่จะต้องสู้ก็คือทามาโยะนะฮะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าหากว่าทั้งสองคนเนี่ยได้สู้กันเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหน แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าทั้งคู่เนี่ยอาจจะดีกันได้ในท้ายที่สุดนะฮะหากไม่ใช่ว่าทันจิโร่เนี่ยไปทำร้ายทามาโยะจนยูชิโร่เลือดขึ้นหน้านะ สำหรับเรื่องที่3นะฮะเคียวจูโร่เนี่ยโดนวางบทตายมาตั้งนานแล้วเคียวจูโร่เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นตัวละครที่มีภาคแยกมากกว่าทุกคนเลยนะฮะขนาดไอ้ทันจิโร่บอกตูเป็นพระเอกของเรื่องตูยังไม่มีเลยนะแต่ในภาคแยกตอนที่0เนี่ย มันจะมีตอนที่เพื่อนๆของเคียวจูโร่เนี่ยสละตัวเองจนตายเคียวจูโร่ก็จะพูดด้วยว่าไอ้การเสียสละตนเองเพื่อผู้อื่นเนี่ยมันสง่างามมากและสักวันเนี่ยตัวเขาเองก็จะต้องสง่างามแบบนี้เช่นเพื่อนๆของเขาให้ได้และในท้ายที่สุดก็ได้สง่าอย่างที่เห็นเลยอาคาสะคือจัดให้สง่างามสมใจสามารถปกป้องคนอื่นได้ แล้วก็ตายหาในที่สุดก็คือสั่งเสียไว้ตั้งนานแล้วแต่เพิ่งมาเฉลยปมในภายหลังก็แค่นั้นเองฮะว่าโดนสั่งตายมาตั้งนาน ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องที่4คาคุชิโกโตเนี่ยเคยไปนรกมาแล้วช่วงหนึ่งนะฮะในตอนสู้กับมูซันเนี่ยโกโตเนี่ยก็คือหมดสติแล้วก็อยู่ในสภาวะกึ่งตายทำให้เขาเนี่ยไปที่แม่น้ำซันสึนะฮะและที่นั่นแบบมันเหมือนจะว่างไงก็เลยไปทำการสัมภาษณ์อสูรที่ตายไปแล้วว่าโดนปราณต่างๆฆ่าตายเนี่ยมันรู้สึกยังไงหลังจากสัมภาษณ์อสูรทุกตัวรวมถึงมูซันเสร็จแล้วเขาก็ตื่นขึ้นมาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะโกโตเนี่ยเข้ามาเป็นคาคุชิตอนที่อายุ 23 แล้วก็ยังโสดอยู่ด้วยสาวๆคนไหนนะฮะชอบหนุ่มแบบสไตล์ลึกลับเนี่ยก็ต้องเขาคนนี้เลยกินขาดเสาหลักทุกคนบางทีแบบเรากระชากที่ปิดหน้าออกมาเขาอาจจะโคตรหล่อเลยก็ได้นะอย่างที่ 5 คนทวงหนี้ของเซนอิสึอาจเป็นคนเดียวกันกับที่โดนมูซันฆ่าตายในตรอกนะฮะถ้าหากว่าเราสังเกตให้ดีเนี่ยตอนที่เซนอิสึโดนพวกทวงหนี้เนี่ยรุมกระทืบนะฮะเราจะเห็นได้ว่าไอ้พี่น้องอ่ะมันหน้าตาเหมือนกับที่เราเจอในตรอกเลยเว้ยจะเห็นว่าคล้ายกันมากและถ้าหากว่าเป็นพวกเดียวกันจริงๆนะฮะต่อให้เซนอิสึในตอนนั้นน่ะจะยังไม่สามารถจ่ายหนี้ไหว แต่สุดท้ายไอ้พวกทวงหนี้เนี่ยก็จะโดนฆ่าตายหมดอยู่ดี สำหรับเรื่องที่6นะฮะทำไมเสื้อของกิยูถึงมีครึ่งหนึ่งเป็นหลากสีและครึ่งหนึ่งเป็นสีอื่นนั่นก็เพราะว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นชุดของซาบิโตะนะฮะส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นของซึทาโกะที่เป็นพี่สาวเรียกได้ว่ามันเป็นของสำคัญมากเลยสำหรับกิยูแต่น่าเสียดายที่มันดันขาดในศึกสุดท้ายนะฮะแต่ว่าเนซุโกะก็เลยปักชุนให้อย่างงดงามเลยกิยูจึงประทับใจมากแล้วก็ส่งของขวัญให้มากมายเป็นภูเขาเหล่ากาเช่นกิโมโนแพงๆเสื้อผ้าสไตล์ตะวันตกเครื่องประดับผมเพชรนินจินดาเอาซะแบบว่าตอนนั้นเซนอิสึเนี่ยมองกิยูเป็นศัตรูหัวใจไปเลยนะบอกมึงจะมาแย่งเนซึโกะหรอกูไม่ยอมหรอกนะสำหรับเรื่องที่7นะฮะนั่นก็คือคุวาจิมะจิโกโร่เนี่ยเสียขาไปตอนอายุเท่าไหร่เสาหลักคำลนนี่เองผู้ที่ดูแลเซนอิสึดังหลานแท้ๆเขาเนี่ยเสียขาไปตั้งแต่อายุ35แล้วฮะแล้วก็เสียขาปุ๊บคือเกษียณเลยอารมณ์นี้มันก็คล้ายๆกับเทนเงินที่เสียตากับมือไปข้างนึงแหละฮะเพียงแต่ว่าเทนเงินเนี่ยเกษียณตอนอายุ23สำหรับเรื่องที่8อีกาเนี่ยก็มีเวลาช่วงพักผ่อนเช่นกันนะแม้ว่าปกติแล้วเราจะเห็นว่าพวกมันเนี่ยทำงานแทบจะตลอดเวลาเลยแต่จริงๆมันก็มีเวลาพักเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าไอ้ตรงจุดที่พักที่เป็นที่ชุมนุมน่ะมันมักจะชอบโอ้อวดกันเองจับกลุ่มนินทาสมาชิกในกลุ่มหรือแม้แต่เสาหลักที่ตนดูแลเนี่ยก็โดนนินทาไปด้วยนะฮะเรียกได้ว่าไม่ได้ต่างอะไรจากพวกป้าข้างบ้านหลายๆคนมารวมตัวกันเลยเรื่องที่9จริงๆแล้วคนที่เกลียดกิยูจริงๆเนี่ยมีเพียงแค่ซานเนมิกับโอบาไนเท่านั้นยืนยันโดยอาจารย์เคใน guidebook นั่นแหละฮะว่าไม่ใช่ทุกคนในกลุ่มเนี่ยจะเกลียดกิยูนะฮะอย่างที่ชิโนบุพูดออกมาเนี่ยคือมันเกินจริงมากนั่นก็เพราะว่าชิโนบุเนี่ยชอบแกล้งกิยูไงบอกโอ๊ยทุกคนเกลียดหมด <laughs> ไม่ใช่นะฮะไอ้ที่เกลียดจริงๆเนี่ยก็มีแค่2คนคือซานเนมิกับโอบาไนแต่รวมๆก็คือสุดท้ายมันก็มีคนเกลียดพี่แกจริงๆนั่นแหละ อย่างที่10นะฮะคานาโอะเนี่ยชอบทานขนมจุกจิกเวลาว่างเนี่ยหากไม่ได้ทำภารกิจใดๆคานาโอะก็จะชอบซื้อขนมเยอะๆเนี่ยมาแจกทุกคนแล้วก็ทานเองบ้างถ้าหากว่าไม่ได้ทานอะไรก็จะนั่งเป่าฟองสบู่หรือไม่ก็บีบอุ้งเท้าแมวเล่นสำหรับเรื่องที่11การทะเลาะกันของพี่น้องคามาโดะ ไม่ใช่ว่าตระกูลนี้จะไม่มีการทะเลาะกันเลยนะฮะในหมู่พี่น้องมันก็มีแหละเพียงแต่ว่าการทะเลาะกันเนี่ยมันค่อนข้างน่าเอ็นดูเนื่องจากว่าทันจิโร่เป็นพี่ที่ใจดีไงก็แบบไม่ได้ทะเลาะอะไรรุนแรงแต่ว่าจะเป็นการจับตัวน้องๆเนี่ยมานั่งจักกะจี้จนกว่าน้องจะยอม <laughs> ในขณะที่ซาเนมิเนี่ยโอ้โหถ้าผิดใจเนี่ยคือจะจิ้มตาเกนยะให้บอดเลยด้วยความหวังดีนะฮะเพราะเชื่อว่าทำน้องให้พิการเนี่ยมันยังดีสักกว่าปล่อยให้น้องไปตายด้วยมืออสูรแม่ช่างเป็นพี่ชายที่หวังดีเหลือเกินอย่างที่12นะฮะอีกาของทันจิโร่เนี่ยจะเป็นนาย <laughs> ไอ้ทันโนจิมัสึเอมอนเนี่ยหรือว่าชื่อของอีกาทันจิโร่นะฮะมันจะมองว่าทันจิโร่เนี่ยอยู่ต่ำกว่าตนแล้วก็ทันจิโร่เนี่ยเป็นลูกศิษย์นะฮะดังนั้นมันจะไม่ยอมไปยืนบนแขนของทันจิโร่เป็นอันขาดเพราะว่ามันเป็นการลดตัวฮะแต่กลับกันเลยทันจิโร่ต้องหากนะที่ต้องมายืนบนปีกของเขานะรู้จักวางตัวหน่อยแล้วก็มายืนบนปีกของข้าได้แล้วอย่างที่13ชื่อของอีกา ตอนที่เกิดมานะฮะอุบุยาชิกิเนี่ยจะเป็นคนตั้งชื่อให้ก่อนก็คือตอนเป็นเด็กจะมีชื่อชั่วคราวให้จนกระทั่งได้นายใหม่เป็นนักล่าอสูรนะฮะก็จะให้นายใหม่คนนั้นเป็นคนตั้งให้อย่างเป็นทางการแต่ถ้าหากว่านักล่าคนนั้นน่ะตายไปนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเจ้าของเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนชื่อใดๆอีกแล้วนะฮะจะใช้ชื่อที่เจ้านายคนก่อนตั้งให้เท่านั้นเพื่อเป็นการให้เกียรติอย่างที่14แม้จะตายไปแล้วแต่คำสาปยังคงอยู่หากสังเกตให้ดีนะฮะวิญญาณของคางายะที่มาคอยแนะนำคิริยะเนี่ยยังไม่ได้หายจากคำสาปของมูซันนะฮะนั่นก็หมายความว่าตราบเท่าที่ยังปราบมูซันไม่ได้ต่อให้ตายไปแล้วคำสาปก็จะยังคงอยู่ตลอดไปอยู่ดีอย่างที่15จริงๆแล้วคิริยะกลัวตายแม้ว่าจะชนะมูซันได้แล้วนะแต่คิริยะก็ยังกลัวที่จะตายในไม่ช้าเหมือนกับพ่อของเขาแต่พอเขาอายุเกิน30ได้นะฮะเขาก็รู้แล้วว่าคำสาปเนี่ยมันหายไปแล้วจึงกอดลูกเมียแล้วก็พี่สาวปล่อยร้องไห้เลยและสุดท้ายก็กลายเป็นคนที่อายุยืนที่สุดในญี่ปุ่นไปอย่างที่16อีกาของอิโนสุเกะเนี่ยจริงๆแล้วมีความสามารถสูงที่สุดเลยนะฮะดงกุริมารุเนี่ยเป็นอีกาที่มีความเก่งเป็นเลิศในทุกๆด้านแต่ดันได้เจ้าของที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวมันเลยนะฮะเนื่องจากว่าอิโนสุเกะเนี่ยมองเป็นเพียงแค่อาหารโดยตลอดคือเห็นหน้าเมื่อไหร่ก็จะจับกินน่ะก็เลยไม่ได้แสดงความสามารถสักเท่าไหร่นะซึ่งจริงๆแล้วมันเก่งนะอีกาตัวนี้สามารถพรางการตรวจจับของอิโนสุเกะที่มีประสาทสัมผัสผิวได้โดยที่เจ้าตัวเนี่ยก็คือแบบว่าแทบจะหาตัวอีกาไม่เจอเลยอ่ะถ้าเป็นอีกาตัวอื่นเนี่ยอาจจะโดนจับกินไปแล้วก็เป็นได้ซึ่งก็มองบางแง่มุมมันก็เข้ากันได้ดีนะฮะอย่างที่17 อาโออิเนี่ยเป็นผู้ใช้ปราณวาลีแม้ว่าเราจะไม่ได้มีโอกาสได้เห็นในการต่อสู้ว่าเธอเนี่ยมีความสามารถแค่ไหนเพราะว่าเธอกลัวอสูรจนไม่กล้าออกไปสู้ไงแต่เธอก็เป็นหนึ่งในคนที่ใช้ปราณวาลีได้นะฮะอย่างที่18จริงๆมิซึริจะสารภาพรักกับโอบาไนตั้งนานแล้วจริงๆแล้วก็คือมิซึริเนี่ยคิดมาสักพักแล้วว่าจะบอกความในใจกับโอบาไนไปแต่เพราะว่ามันเคยมีไอ้แว่นเนี่ยที่เคยดูตัวกันเนี่ยมาปฏิเสธเธอแบบไม่มีเยื่อใยเมื่อสมัยก่อนนั่นก็เลยทำให้มิซึริเนี่ยเกิดแผลใจฮะกลัวแบบมัน fail เหมือนคราวก่อนไงและยังคิดไปเองอีกนะฮะว่าโอบาไนเนี่ยใจดีกับทุกคนนะโอ้ยมิซึริใจดีกับทุกคนก็เฮี้ยแล้วลองไปดูลานฝึกของเฮียแกดูแกจับสมาชิกกลุ่มเนี่ยมาทำเป็นสิ่งกีดขวางนะเว้ยเธอเนี่ยแบบเครียดจนไปปรึกษาชิโนบุนะฮะแต่ว่าก็ล้มเหลวเพราะว่าชิโนบุเนี่ยก็ไม่มี sense ด้านความรักเลยเอาความรักเนี่ยไปเปรียบกับแบบงานวิจัยอ่ะแบบความรักเนี่ยมันก็เหมือนกับความดันจำนวนครั้งการเต้นของหัวใจปฏิกิริยาตอบสนองคือแบบขอบใจนะแต่คงไม่มาปรึกษาเธออีกต่อไปแล้วแหละอย่างที่19จาจามารุรู้สึกยังไงกับทามาโยะแล้วก็ยูชิโร่ กับทามาโยะเนี่ยก็คือรักใคร่แหละฮะแต่กับยูชิโร่เนี่ยคือรำคาญนะอย่างที่20ลุงซาบูโร่ผู้กู้โลกถ้าหากไม่ใช่เพราะว่าลุงแกเนี่ยทันจิโร่เนี่ยก็คงจะต้องตายไปแล้วเพราะว่าลุงคนนี้เป็นคนให้ทันจิโร่ได้นอนค้างคืนถ้าหากว่าปล่อยทันจิโร่กลับบ้านไปเนี่ยทุกคนก็ตายกันหมดแล้วก็ปิดเรื่องไปได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องขอบคุณลุงซาบูโร่นะฮะเป็นผู้กู้โลกอย่างที่21โคคุชิโบเนี่ยถึงจะมี6ตานะฮะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกสับสนเลยกลับกันเขากลับคิดว่าคนอื่นต่างหากที่ควรจะสับสนกับ6ตาของเขา อย่างที่ 22 ทำไมฮังเทงูถึงชอบแกล้งตาบอด นั่นก็เพราะว่าสมัยตอนเขายังเป็นมนุษย์นะฮะเขาเคยไปเดินชนนักเลงไง เลยแบบโอ้โหรีบเนียนแกล้งตาบอดเลย อีกฝ่ายจะได้ไม่เอาเรื่องนะฮะ พอคิดว่ามุกนี้มันเจ๋งดีแล้วก็ได้ผลนะฮะ นับตั้งแต่นั้นมาก็คือแกล้งตาบอดมาตลอด แล้วก็ออกไปขโมยของบ้านคนอื่น เพราะว่าจะแกล้งตาบอดไงแบบจับไม่ได้ อย่างที่ 23 ดาคิเนี่ยเป็นโออีรันอมตะนะฮะ เธอเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลในย่านเริงรมย์ แล้วก็ไม่มีใครโค่นอันดับเธอได้เลย ทุกๆ 10 ปีนะฮะเธอจะเปลี่ยนโฉมอายุแล้วก็สังกัดร้านไปเรื่อยๆ ความงามของเธอเนี่ยทำให้ผู้ชายเนี่ยแบบถ้าหากระดับใจเสาะคือหมดสติถ้าเห็นหน้า แต่ว่าถ้าหากชายใดเนี่ยโดนเธอเป่าลมเข้าข้างหูเนี่ยจะตื่นเต้นจนฉี่ราดเลย อย่างที่ 24 กิวทาโร่ทวงเงินเก่งขนาดไหน อัตราการทวงเงินสำเร็จของเขาอยู่ที่ 120% นะฮะ ดังนั้นไอ้หมอเนี่ยมันไม่เคยทวงเงินพลาด มันทวงได้ชัวร์ๆ ใครไม่คิดคืนตังเนี่ยส่งกิวทาโร่ไปทวงให้ได้ เพราะว่าสำเร็จแน่นอน อย่างที่ 25 ลูกบอลของซูซามารุเนี่ยจริงๆแล้วมีมาตั้งแต่ตอนเป็นมนุษย์นะฮะ เป็นของที่พ่อของเธอนั้นซื้อให้ และดูเหมือนว่าเธอจะชอบเล่นมันมาก จนทำให้เอามาใช้ในการต่อสู้ยามที่กลายเป็นอสูรไปแล้ว อย่างที่ 26 ยาฮาบะเนี่ยเป็นพวกคลั่งความสะอาดมากจนถึงขั้นโรคจิตเลยทีเดียว อย่างที่ 27 โดมะจริงๆแล้วก็รวยนะฮะ ก็คือแบบมีเงินมีทอง มีตำแหน่งทางสังคมในฐานะเจ้าลัทธินะฮะ แถมยังเปลี่ยนคู่ควงบ่อยด้วย แต่ว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อที่จะศึกษาแล้วก็เข้าใจอารมณ์เหล่านั้นว่ามันรู้สึกยังไงนะฮะ แต่ทำขนาดนั้นก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี อย่างที่ 28 อาคาสะเคยร้องทุกข์กับมูซัน ที่ผ่านมาเนี่ยอาคาสะจะสามารถฝึกวิชาอย่างสงบมาโดยตลอดนะฮะ แต่พอไอโดมะเนี่ยมันกลายเป็นข้างขึ้นอันดับ 2 ก็เป็นมลพิษทางเสียงเลย คือมันไม่มีสมาธิฝึกฮะ ก็เลยแบบไปร้องทุกข์กับมูซัน และนั่นเป็นครั้งแรกเลยนะฮะว่าอาคาสะเนี่ยได้โต้เถียงกับมูซันในเรื่องนี้เลย ที่ผ่านมาไม่เคยเถียงกัน แสดงว่าคงจะแบบรำคาญโดมะมากจริงๆ ถึงลงทุนทำขนาดนี้ แต่ในขณะเดียวกัน โดมะเนี่ยก็มองว่าอาคาสะเนี่ยโดนปฏิบัติเป็นพิเศษเรื่องไม่กินผู้หญิงได้เช่นกัน แหม คนพิเศษจังเลยนะท่านอาคาสะเนี่ย อย่างที่ 29 ความขี้เกียจของเซนอิสึ คือแบบตั้งแต่เซนอิสึเนี่ยย้ายมาอยู่ที่บ้านทันจิโร่นะฮะ ตื่นเช้าได้เพียง 3 วัน <laughs> ได้แค่ 3 วันแรกเท่านั้นแหละฮะ หลังจากนั้นนอกจากจะนอนกินบ้านกินเมืองแล้ว แบบปล่อยให้ทุกคนเนี่ยไปหาอาหารเตรียมอาหารจนเสร็จ แต่พอเวลากินข้าวเนี่ยกลับโผล่มาไวที่สุด ยังดีนะฮะที่แบบอาสาเป็นคนล้างจานให้ไม่งั้นเราก็คงโดนไล่ออกจากบ้านไปแล้ว แต่การใช้ชีวิตติดสบายแบบนี้นะฮะก็เลยทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นถึง 5 กิโล อย่างที่ 30 ตระกูลฮากาเนซึกะเนี่ยในปัจจุบันนะฮะมันแบบต้องปรับเปลี่ยนจากการเป็นช่างตีดาบเข้าสู่ร้านขายเครื่องมือนะฮะแล้วก็เกี่ยวกับการซ่อมรถยนต์ แต่ก็อย่างว่าแหละถ้าหากไม่ปรับเปลี่ยนมันก็อยู่ตามยุคสมัยไม่ได้ อย่างที่ 31 พวกชอบขายประกัน จริงๆแล้วนะฮะอาคาสะกับเคียวจูโร่เนี่ยนิสัยมันก็พวกชอบตามตื้อเหมือนกันนั่นแหละ อาคาสะชอบชวนคนเก่งๆมาเป็นอสูรในขณะที่เคียวจูโร่เองก็จะชวนให้แบบเหล่าลูกน้องเนี่ยมาเป็นผู้สืบทอด แล้วก็บอกว่าจะปั้นให้เป็นเสาหลักเช่นกัน แต่เคียวจูโร่เนี่ยฝึกโหดจนลูกศิษย์เนี่ยหนีหายหมดเลยนะฮะ เห็นจะมีเพียงแต่มิซึริคนเดียวแหละที่ปั้นสำเร็จ แถมถ้าดูจากความฝันของเคียวจูโร่นะฮะ มันมีความเป็นไปได้ว่า ถ้าหากว่าเขาไม่ตายเนี่ยเขาก็คงจะตามตื้อทันจิโร่จนกว่าจะได้มาเป็นผู้สืบทอดแน่นอน คือจะตามตื้อแน่ๆ นิสัยนี้นะก็ยังสืบทอดไปยังโทจูโร่ที่เป็นลูกหลานของเซนจูโร่อีกทีหนึ่งไอ้นี่ก็ชอบชวนคนอื่นให้เข้าชมรมกีฬา ไอ้พวกนี้แม่งขายประกันชะมัดญาติเลย อย่างที่ 32 อย่างสุดท้ายนะฮะ ทันจูโร่ตายได้ยังไง สาเหตุการตายคืออะไรคำตอบก็คือกระอักเลือดจนตายนะฮะ ทันจิโร่เนี่ยเป็นคนแรกที่พบศพ เนื่องจากว่าจมูกไวได้กลิ่นเลือดของพ่อตัวเองก็เลยมาพบศพเป็นคนแรกนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ 32 เกร็ดความรู้ของดาบพิฆาตอสูร เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ